โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับอยู่กันใน WarZ Server ช้างดาว Z นะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับผมกลับมาอีกแล้ว ซึ่งบอกเลยครับว่าเซิร์ฟเนี่ยช้างดาว Z เป็นเซิร์ฟแนวแฟนตาซีนะครับแนวเซิร์ฟแท้นะครับทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าเนี่ยของโปรโมชั่นก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนมีเป็นกล่อง 50 กับกล่อง 150 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยที่ผมบอกไปคือ กิจกรรมมันมีกิจกรรมหนึ่งทุกคนเมื่อคน on ครบ100คนนะครับและเซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดใหม่ประกอบกันด้วยว่าเขาบอกแอดมินบอกว่า ถ้าครบ100คนนะครับเขาจะจัดกิจกรรมทุกคน ซึ่งกิจกรรมที่ว่าก็คือกิจกรรมนี้ครับ นี่ครับ กิจกรรมหากำไรให้ผู้เล่นชิงเงินรางวัลทัวร์นาเมนต์นะฮะจำนวน 5,000 บาทก็คือให้แบบว่าแข่งอะครับผมถ้าคนครบ100คนปุ๊บเขาจะจับแข่งทันทีนะครับ 5,000 บาทเป็นเงินรางวัล ก็คือถ้าผมดูทรงอะนะมันคงไม่ใช่แข่งเดียวหรอกเพราะว่าถ้าแข่งเดียวได้ 5,000 นี่คือมันก็โหครึ่งหมื่นเลยนะแต่ผมว่าน่าจะเป็น 5 คนเว้ยแข่งทีม 5 คนพองั้นแล้วเนี่ยรีบๆมาครับผมจองตัวกันเลย ซึ่งบอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยเป็นแนวแฟนตาซีคนจนครับก็คนจนที่ว่าคือไม่ใช่ว่าของไม่มีราคานะครับของมีราคาครับแต่ราคาไม่แพงเท่าเซิร์ฟแท้เพราะงั้นแล้วคือใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้มาได้ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพามาเปิดกล่องนะครับแล้วก็ทำการลุยเซิร์ฟฟาร์มให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดใหม่คนไม่ค่อยมีนะครับครั้งที่แล้วผมมาครั้งหนึ่งก็คือตอนนั้นมีคนเพราะว่ามีคน stream มานะครับแต่วันนี้คือแบบว่าช่วงเนี้ยสถานการณ์ทุกคนคงจะรู้ข่าวใช่ไหมก็ลุงก็ประกาศปิดนะครับนู่นนี่ปิดนี่ปิดนั่นนะฮะร้านเกมก็คงจะแบบว่าไม่ได้เปิดแล้วไหมผมว่าเพราะเห็นในประกาศอยู่นะครับก็ เด็กก็ช่วงนี้เด็กก็ยังน้อยลงนะครับก็รอโควิดบางเบาลงนะครับผมคนเยอะขึ้นรับรองครับมาถือว่ามาแบบว่ามาลองมา warm มือ warm ตีนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าใครแข่งได้รางวัลเนี่ย5,000เลยนะครับซึ่งวันเนี้ยผมจะมาเปิดกล่องให้ดูผมมีกล่องเป็นราคาประมาณโปรโมชั่น 1,000 บาทนะครับผมก็คือจะลองมาดูครับว่าถ้าลงทุน 1,000 บาทเปิดกล่องเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับเซิร์ฟเวอร์นี่ก็จะมีเซิร์ฟปกตินะครับผมครั้งที่แล้วผมมาผมเล่นแต่1-1แต่ครั้งเนี้ยผมจะไปเล่นเซิร์ฟฟาร์มเฮ้ย มีคนอยู่2คนนะครับผม แม่แสดงว่าไอ้เด็ก2คนนี้อยู่ที่บ้านเล่นนะครับเพราะส่วนมากนี่จะเล่นร้านเกมไงแต่2คนนี้น่าจะอยู่บ้านแล้วเพราะร้านเกมปิดนะครับ <laughs> อดเลยครับใครจะไปร้านเกมใครจะไปตีกะลี อดนะ <laughs> โอเคผมขอลงไปเซิร์ฟเวอร์ safe zone นะครับผมไปเปิดกล่องแล้วกันนะครับ safe zone water นะครับ safe zone น้ำไป ก็จะมาดูครับว่าผมจะได้หมื่นสักเซตหนึ่งหรือเปล่านะครับผมทุกคนมาดูกันก็ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปเลยนะครับผมนะตามนั้นนะครับช้างดาวฟรีนะครับ รู้สึกว่าครั้งที่แล้วผมเปิดไม่ค่อยมีดวงไว้วันนี้ผมต้องเปิดอย่างมีดวงเพราะวันนี้เรามาเปิดอย่างจริงจังเพราะที่แล้วเราหมดแต่จะไปล่าไอ้อ้วนอ่ะเรามีแต่แบบหมดแต่ไปล่าไอ้อ้วนพอแล้ววันนี้ผมจะมามีสมาธิครับผมทุกคนมากล่อง50ลุยครับ regen มาครับผม regen ต้องเฉยๆไปนะครับลุ้นอันนี้พอเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้นั่นอะ mythic นะผมลุ้น mythic ลุ้น mythic พอครับอย่าไปกังวลกับไอ้พวกนี้นะฮะ ยังไม่มานะผม mythic แต่ก็ถือว่าเปิดหาไว้เลยแล้วกันครับ epic epic เดี๋ยวไปยิงกับเด็กเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมไปฟาร์มเสร็จแล้วผมไปรีบไปเปิดกล่องรีบไปฟาร์มดีกว่า แล้วก็ไปยิงกับเด็กนะครับทุกคนซึ่งบอกเลยว่าวันเนี้ย แอดมินให้หมื่นมานะครับ ก็ครั้งที่แล้วอ่ะแอดไม่ได้ให้หมื่นผมมา ผมเลยแบบโอ้กินกุดเงี้ยวเลยครับ แต่วันนี้ผมมีหมื่นนะบอกเลยว่า <laughs> มึงเก่งแค่ไหนมึงเจอหมื่นมึงก็ตายนะครับ <laughs> ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่เก่งนะครับทุกคนแต่ผมจะสู้ให้เต็มที่นะครับ เพื่อคนดูนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเองหัวร้อนด้วย <laughs> พอกันแล้วนะครับใครดูคลิปนี้เป็นแรงใจผมก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะครับผมอยากดูต่อไปก็ติดตามส่วนใต้คลิปเนี่ยคอมเมนต์อะไรก็ได้นะไม่ต้องแบบรีบดูแบบว่าโอ๊ยเจ็บคอ <laughs> พูดเยอะผมไปเวลาผมลงคลิปเสร็จปุ๊บเม้นหนึ่งเม้นหนึ่งสนุกมากเลยครับพี่แต่ผมยังไม่ได้ดูไอเวนและเองจะเม้นทำไมวะ <laughs> ยังไม่ทันดูแต่เม้นแล้วนะครับไอเวนเอ้ย เดียบจริงๆนะครับคนดูผมเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่ว่างนะผมอย่างไรก็ถือว่าเป็นมีความร่วมมือกันนะแบบว่าช่วยกันคอมเมนต์ให้ผมอ่านนะก็จะได้ไม่เหงานะครับมาแล้วครับผมปืนผมบอกเลยว่าปืนเนี่ย ผมพูดตรงๆเลยนะได้ปืน mythic เนี่ยได้ปืน legend เนี่ยอารมณ์เหมือนได้ปืน mythic เลยครับเพราะว่าปืนมันออกยากครับผมกล่อง150เนี่ยกล่อง150ส่วนมากจะออกหัวกับตัวนะครับส่วนกล่องเนี่ย ปืนออกเต็มๆนะครับกล่องเนี้ยเรามาดูครับว่าหมื่นจะออกไหมครับครั้งที่แล้วเราไม่ได้หมื่นเลยมาดูครั้งนี้ผมว่าจะได้หมื่นหรือเปล่านะครับครั้งที่แล้วรู้สึกว่าได้แค่ตัวนะครับแต่ครั้งนี้มาดูกันไป ไป ไป ไปเสียงค่อยๆเบาลงว่ะนี่หมดไปแล้วครับ500เหลืออีก4กล่องครับอีก500ขนลุกบอกเลยว่าขนลุกนะครับ ไม่ใช่ปวดขี้นะกู งุนงิดเลยครับของไม่ออกไปอีก ขนลุกเลยครับ ผู้รู้จักว่าคุยอะคุยซะหน่อยดีกว่าอะหลวงพ่อปังนะครับมาหนังกระโปกอะมันต้องมาว่ะทุกคนหลวงพ่อปังไป ขนลุก ขนลุกเลย อ๋อ กล่องสุดท้ายครับผม มึงจะไม่มาเลยว่ะ mythic มา เฮ้ย ขนลุกนะครับก็คือ ออกยากจริงๆพูดเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยเซตที่มีราคาแน่ๆและอาจจะแพงด้วยคือ mythic ทุกคน มันได้ยากมากรู้สึกคลิปที่แล้วผมก็เปิดได้แค่ตัวทุกคนแต่คลิปแล้วเรามี16กล่องไง วันนี้เรามีแบบโปรโมชั่นพันนะเปิดไม่ได้แม่งเยสนะครับโอ้โหยากจัดนะโอเคพอเราคลิปเนี้ยผมขอไปทำการไปฟาร์มบอสให้ดูหน่อยแล้วกันนะไปฟาร์มบอสในเซิร์ฟเวอร์ฟาร์มให้ดูสักรอบแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยไปยิงกับเด็กในเซิร์ฟนะครับเพราะเมื่อกี้มีอยู่หนึ่งสองคนนะครับแล้วก็ในกลุ่มเห็นเขาโพสต์ว่ามี3คนใช่ไหม ไอเด็กพวกนี้จะแบบว่าอยู่อย่างอบอุ่นครับถือว่าก็ดีครับน้องมา warm เชิงไว้ก่อนนะเพราะว่า กิจกรรม 5,000 ปุ๊บนะครับก็รีบๆมานะครับเพราะงั้นแล้วคือก็เข้ากลุ่มมาไว้ก่อนก็ดีครับผมจะได้รู้ข่าวสารนะผมเพราะว่าถ้าคนถึงปุ๊บเขาตัดกิจกรรมพลาดอดพลาดหมดอดนะครับนี่ครับทุกคนดูดิ ผมไปแจก epic น้องๆในเซิร์ฟดีกว่าไหมทุกคนเพราะในเซิร์ฟนี่คือมีแต่อะไรอะ มีแต่เป็นเซตอะไรวะ rare นะผม rare กันแล้วก็ epic นะครับ หรือว่าจะไปยิงเขาก่อนดีกว่าค่อยแจกนะผมยิงก่อนดีกว่าค่อยแจกนะครับไปไปไป โลกคิดที่ทำได้ทุกอย่างแอดมินนี่หน่อยเลย <laughs> จริงทุกคนโลกเนี้ยนะครับ ผมอยากให้ผมพูดเลย พูดแล้วมันขึ้นนะครับ ปิดประเทศแต่แรกก็จบแล้วเมื่อต้นเดือน อ่ะเมื่อต้นปีอะครับปิดประเทศก็จบเลยไม่ยอมปิด จนสุดท้ายมาตอนนี้ก็ต้องปิดประเทศนะครับงุนหงิดไหมล่ะงุนหงิดไหมงุนหงิดนะครับ พาเสียนู่นเสียนี่หมดนะครับเศรษฐกิจกูจะไปเที่ยวกูก็ไม่ได้ไปนะครับนัดกับเพื่อนแบบเลี้ยงรุ่นตอนเรียนจบไม่ได้ไปนะครับ จะไปกินหมูกระทะยังยากเลยครับไปไม่ได้นะครับไม่ได้ไปไม่อยากเสี่ยงนะครับ ก็ด้วยความรักและปรารถนาดีถ้าใครน้องๆคนไหนถ้าแบบ มีเงินหน่อยนะทำงานก็บอกทำอยู่พื้นที่สุ่มเสี่ยงก็ทำประกันโควิดไว้ก็ดีนะเพราะว่าถ้าประกันโควิดอะสมมตินะครับผมไม่ได้แช่งนะถ้าเราติดขึ้นมา มันจะมีแบบว่า มีประกันแบบเราจ่ายนู่นจ่ายนี่ทุกอย่างครับค่ารักษาครับก็ไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องไปเสียตังค์นะครับแล้วก็มีเงินชดเชยให้นะ แนะนำให้ไปทำประกันกันดีกว่านะครับ นี่ก็คือเซิร์ฟฟาร์มนะผมทุกคนเซิร์ฟฟาร์มก็ของที่ rare น่าจะเป็นเซตอะไรเอ่ยผมว่าของ rare น่าจะเป็นเซตไอพวก epic นะครับผมพอแล้วพวกนี้คือ rare อันนี้พวกนี้ก็เล่นได้นะครับแต่ผมลองมาดูดิ ความถึกมันเท่าไหร่วะ เซต rare นี่ถึก rare นี่ถึก778นะครับส่วนเนี้ยอันนี้ถึก75ก็คือ rare จะดีก็ตามเซิร์ฟแท้ทุกคนก็ตามระดับของเซิร์ฟแท้ครับ แต่ผมจะมาลองยิงดูนะครับว่ากี่ตัวจะได้ จะได้อะไรวะ จะได้เซต epic หรือเซต rare นะครับทุกคนเรามานับบอสไปดีกว่าว่ากี่ตัวนะครับอุ้ยมีบอสใหญ่เอาใหม่ครับนับมาเลยอ่ะ นี่ไปกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ผมจะสัก100ตัวแล้วนะ14 15 16 17นะครับ18 19นะครับ จะลองดูครับว่าภายใน100ตัวเนี่ยจะได้ของหรือเปล่านะครับ19ก็คือ100ตัวก็คือทำให้แบบว่าเป็น 100% เลยไงว่าโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้100ตัวแล้วนะครับ100ตัวเอ้ยไม่ใช่19ป่ะ19ป่ะจะนับผิดแล้วนะไอ้ชิบหายอะนับเผื่อเลยอะนับเผื่อ อันนี้บอสใหญ่อันนี้บอสใหญ่ มาแล้วครับผมอ๋อ อันนี้คือดอกของ rare ใช่ไหมทุกคนผมเข้าใจละอันนี้คือดอกของ rare นะครับ ไอ้บอสถึกๆที่มันดอกของ rare นะครับ กี่ตัวแล้วเนี่ย กี่ตัวแล้ววะเนี่ย ไอ้เฮ้ยกี่ตัวแล้วเนี่ยผมไม่นับว่ะ ผมตีไปประมาณตอนนี้จะประมาณ เดี๋ยวกูตีคร่าวๆแบบผมอาจจะตีเผื่อนะผมอาจจะไม่เพราะผมมัวแต่ตะลึงกับการได้ของนะเพราะว่าผมเพิ่งรู้นะ งั้นเดี๋ยวผมตีไปอีกสัก2ตัวเป็น30แล้วกันนะครับแม่ง มึงต้องมานับใหม่เลยนะครับอาจจะฟาร์มบอกเลยว่าคลิปนี้อาจจะฟาร์มเกินหรือไม่ก็ฟาร์มขาดนิดๆหน่อยๆนะครับมา เดี๋ยวนับใหม่เลยอะ มา30ละ30อะเพราะกูยิงเกินแล้วล่ะแต่ผมนับเผื่อมาเผื่อน้อยๆนะครับ31นะครับผม32หรือว่าบอสธรรมดาที่ไม่มีโอกาส drop เลยทุกคน ต้องบอสถึกๆไป33นะครับ อันนี้ผมจะลองยิงให้ดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวค่อยไปยิงคนเราแป๊บนึง32 33 34 35 36 37 38 39 39 40 41นะครับ42 43นะครับ44 45เอ้ยแย่งกู อันนี้ของกากมากทุกคนไม่ drop แต่อ๋อแต่เมื่อกี้ผมแรงทุกคน อุ้ยแต่เมื่อกี้ผมดวงดีผม drop epic กันทุกคนฟาร์มเบล drop epic นะฮะโอ้โหเท่าไหร่วะ39โอ้ช่างแม่งมึงเหอะป่ะยิงยับนะครับทุกคนผมไม่นับละไอสัตว์แม่ง นะฮะแย่งกูยิงไอเวนผมยิงไปเรื่อยแล้วนะครับแล้วค่อยไปยิงคนเพราะว่าคลิปเนี้ยเราไม่ต้องกลัวแบบว่าคนจะเนี่ยครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันแบบ อย่างที่บอกไปนะครับก็ ปิดหมดร้านเกมจากวันนี้เราก็ยิงบอสรัวๆแล้วกันนะครับถือว่าฟาร์มไว้ แม่ง ผมอยากจะรู้ว่าบอสเล็กๆเนี่ยมันจะ drop หรือเปล่านะผมว่านะสำหรับผมนะ ผมว่าบอสเล็กๆเนี่ยก็มีโอกาส drop ทุกคนแต่มันจะน้อยทุกคนเพราะว่าถ้ามันไม่มีอ่ะมันจะทำมาทำพื้นนี่นะใช่ปะ อารมณ์คล้ายๆเซิร์ฟที่ผมเล่นเคยฟาร์มคือเซิร์ฟแล้วละครังอะครับผมละครังผมก็เคยฟาร์มบอสมันก็ drop กากๆนี่แหละแต่ถ้าฟาร์มไปเรื่อยๆมันก็จะ drop ของดีๆนะครับแต่มันจะยากหน่อย มากูยิงไปเกินๆเลยแล้วกันนะครับ100 ตัวผมเนี่ย แต่ตอนนี้คือเรา drop มาชิ้นนึงนะครับ epic เป็นตัวนะครับ แสดงว่า drop ยากอะดิ epic แสดงว่าผมพอมีดวงกันแหละคนอย่างผมก็มีดวงเหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งตัว ไม่แย่งกูฟาร์มทำไมนี่ไอเวน ผมว่าต้องเพิ่มเซิร์ฟฟาร์มไว้ทุกคนจริงๆแอดมิน ต้องเพิ่มเซิร์ฟฟาร์มครับสายฟรีอยู่ได้แน่นอนผมพูดตรงเลยนะ แต่ผมอยากรู้ว่ามันมีโอกาส drop legend กับ แอนิมอกับอะไรนะ legend กับ mythic หรือเปล่าแต่ผมว่าถ้ามันเหมือนเซิร์ฟแท้นี่ก็คือ แทบน่าจะไม่มีใช่ปะเพราะว่าปกติผมไปฟาร์มเซิร์ฟแท้ได้แค่ epic คือโหดสุดๆแล้วนะครับ ไปต่อครับไปต่อครับ จริงเลยครับ ไม่ไหวนะผมว่าเอาไม่ถึงมันผมเอาไม่ถึง100 ตัวหรอกก็ประมาณนี้ผมว่าได้ประมาณนะ60-70 ตัวแล้วตอนนี้แต่ผมพอดีกว่าเอ้ยเนี่ย บอสอยู่เต็มเลยครับเอาแม่งให้ครบๆไป100 ตัวอะนะครับ ถือว่าเอาให้เขาดูนะครับ หรือว่าอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ดีเฮ้ยเฮ้ยอย่างงี้ไม่ดีเฮ้ย เอาเฮ้ยนั่นไงครับผมเจอบอสปล่อยฮาคิครับเด้งเลยครับผมก็คือมันเป็น bug ของ WarZ เกือบทุกเซิร์ฟนะครับถ้า ใครเล่นบ่อยๆคงจะรู้นะใครเคยแบบลงฟาร์ม แม่งเป็นมานานละอย่างเงี้ยตั้งแต่เซิร์ฟแท้นะครับก็คือแบบว่าถ้าเราโดนบอสลุมตีแบบว่าลุมตบอะมันจะเด้งนะครับ แต่ผมว่าผมไม่น่าจะตายหรอกโอเคก็ บอสฟาร์มไปหลายตัวแล้วนะครับไม่ถึงอาจจะไม่ถึง100 ตัวหรอกแต่เยอะนะครับ ไปเข้าอีกรอบนะครับ เดี๋ยวเรารีบไปหายิงคนเลยแล้วกันนะครับมาดูกันว่า <laughs> ผมจะพัฒนาตีขึ้นหรือเปล่านะเซิร์ฟแท้ไม่ค่อยได้แตะเลยนะ เวน แม่ง ถึงวันนี้เราจะเปิดกล่องไม่ค่อยมีดวงนะครับแม่งไม่ออก mythic เลยแต่เราก็ยังมีดวงกับการ ยิงบอสนะครับเพราะว่ายิงไอ้ตัวถึกอะผมคิดว่าไอ้ตัวถึกมันจะ drop สักชิ้นหนึ่งไว้ epic แต่ไม่ใช่นะครับอยู่ที่ดวงอีกทีหนึ่งนะครับ ถือว่ายิงมันก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เซิร์ฟมือหนึ่งมีคนหรือเปล่า ไปเซิร์ฟเวอร์หนึ่งไหมเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง ดิดมาดิดมาเดี๋ยวผมไปเซิร์ฟเวอร์หนึ่งยิงกับเด็กมาแล้วกันนะครับทุกคนไปนี่รู้สึกว่าน่าจะเหลือไอ้น้องคนเมื่อกี้คนเดียวนะครับไอ้น้อง <laughs> รู้สึกว่าคนนี้แบบว่าโอ้โหแม่งใจเองไม่ได้ว่ะเล่นอยู่คนเดียวนะครับสงสัยอาจจะรอผมอยู่หรือเปล่าวะแต่แอดมินไม่ได้บอกว่าผมจะมาใช่ไหมครับไม่ได้บอกนะ แต่จะตามผมมาจากคลิปที่แล้วหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับหรือจะตามคนอื่นมามันมีคนอื่นมา stream ด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ก็เขาจ้างคนมา stream เรื่อยๆนะ ถ้าตอนแบบว่ามีคนมา stream มาทุกคนมันจะมีเด็กตามมาอยู่เว้ยแต่ผมทำคลิปไงไม่มีเวลาเด็กไม่รู้ว่าผมมาตอนไหนแล้วก็ไม่มีเวลาโหลดนะครับ แต่ถ้าคน stream เนี่ยมัน stream เป็นชั่วโมงไงเด็กโหลดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เด็กมันแรงเน็ตมันแรงนะครับ มาผมรอดิ ว่าไอ้น้องคนนั้นมันจะมาหรือเปล่านะครับ มาได้แล้วไอ้น้องพี่อยากจะลองอะครับ epic epic นะครับ มากิจกรรมแจกของกันดีกว่า เจ้านี้ครับรอครับรอ รอแล้วรออีก มาไหมจ้ามาไหมจ้า let's go ปั๊มปั๊มนะครับ มาหรือเปล่าตอนนี้ รอทุกคนตอนนี้ได้แค่รอครับรออย่างเดียวเฮ้ยไอ้น้องเฮ้ยโอ้โหไม่น่าฟาร์มนานเลยสงสารน้องว่ะน้องโอ้โหน้อง น้องยังไม่มาครับผมขอดิสไปหาน้องเขาหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> ความหวังสุดท้ายของกูไปแล้วนะครับพระเจ้าหมื่นมาตบคุณเท่าไหร่เนี่ยพอคลิปที่แล้วคนเต็มเซิร์ฟแต่ผมไม่มีหมื่นแต่พอคลิปนี้ไม่มีคนกูมีหมื่นไอชิบหายนะครับ งามไส้ โอ้แต่คลิปที่แล้วมีหมื่นนะเหมือนเย็ดแม่มาเย็ดแม่มัน บอกเลยว่ามันนะครับโอ้ โอ้น้องอยู่เซิร์ฟหนึ่งเนี่ยน้องมันเพิ่งลงครับคอมมันช้าทุกคนมาคอมน้องมันช้ามาไอ้น้อง epic กันดีกว่าผมว่าผมอาจจะแพ้ผมว่าไม่อาจจะหรอกผมแพ้มันนะครับ แต่ก็อาจจะแบบแพ้แจกเขาไปหน่อย แล้วก็ตบ epic เอาลิจ้า mythic ตบ epic นะครับ เอาไอ้เย้ยผัดกันเข้ากันออกไอ้เฮ้ยเล่นซ่อนหาปะเนี่ยวันนี้ก็หากันไม่เจอหรอกจริงๆนะครับ <laughs> ผมเข้ามันออกผมออกมันเข้านะครับ โอเคผมจะใจเย็นรอน้องเขาแล้วนะครับเพราะว่าคอมน้องเขาน่าจะแบบ กำลังเข้าหรืออาจจะช้านะครับ แม่ มันมีความพยายามนะเด็กคนนั้นนะครับ มาแล้วครับผม เอาว่ะเอาว่ะ อันน่า กระเป๋าผมใส่แล้วกระเป๋านะครับ epic เหมือนกัน epic เหมือนกันครับแต่ตัวละครผมโกงเขานะครับ ไม่เป็นไรหรอกไม่ค่อยมีผลหรอกนะครับผมว่านะ มาว่ะน้องเขายศอันเนี้ยนะ ยศอะไรว่า Hitman ใช่ไหมอันนี้ Hitman นะครับ ใช่ป่ะ Hitman หรืออะไรวะหรือวิลเลียมวะนะครับ ไปเลยครับ ดีกว่าตัวละคร เถอะ จะยืเวนเข้าไปตัวละครก็กักได้นะครับ ต้องเข้าที่หัวครับเล็งที่หัว ไม่ต้องจริงๆไม่ต้องหัวได้ทุกคนยิงให้โดนตัวทุกเม็ดก็พอนะครับ โอ้ยเย้ยปั๊บยาอีกแล้วเนี่ย แม่งเอ้ยจะถือยาไว้แบบกันตายเฉย อ่ะปั๊มอีกแล้วนะเย้ยจะผมเป็นโรคที่แก้ไม่หายจริงนะครับใครดูผมมาหลายเซิร์ฟน่าจะเห็นนะแบบว่าชอบถือเลือดนะครับถือเลือดไว้นะครับ ผมต้องไม่ถือเลือดนะครับโอเค บอกตัวเองบอกตัวเองไม่ถือเลือดไม่ถือเลือดอย่าไปถือถือเดี๋ยวเผื่อปั๊มถ้าอย่างนี้ปั๊มนะครับ 20% 30% ปั๊มถือว่าโอเคอยู่ อ่ะปั๊มอีกแล้วอ่ะเอาอีกแล้วนะครับ ถือเลือดไม่ได้นะครับถือเป็นปั๊มถือเป็นปั๊มเล็กโก้ปั๊มปั๊มนะครับ ปั๊มยาโง่ๆเอางี้ทำว่าอย่างงี้ เอาตัวทุกดอกแล้วใส่ยิงตัวมาหัวไม่ต้องไอสัตว์มา ไม่ไหวครับต้องยิงหัวจริงว่ะยิงตัวไม่ได้ครับเพราะยิงไม่โดน <laughs> แต่ยิงหัวเม็ดนึงมันก็เหมือนยิงตัว2เม็ดนะครับ โอ้ 10% โอ้ยไอ้นี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยมืดนะเนี่ยมันมืดนะเนี่ยทุกคนมันมืดนะเนี่ย มืดนะมืดนะมืดนะเนี่ย วันนี้ครับศึกอันยาวนาน อู้เหลือ 3% นะครับเกือบตาย โอ้ลืมใส่แม็กนะครับ เหลือ 3% นะครับแม่งกุนกิจวันเมื่อกี้จะตายอยู่แล้วนะครับ เอาวะเอาวะเอาวะอยู่น้อยแต่อยู่ตึงครับอยู่น้อยอยู่นานครับ สเต็ปหมุนสเต็ปหมุน อุ้ย อุ้ยมืดมืดจริงอันนี้มืดจริงไอ้ที่นี่มืดจริง โอ้โหมึงตายเหรอนะมึงไม่ตายมาเฮ้ย ครับผมมือสดนะครับผมสายมือสดเหมือนกันครับผมเองไม่ของจริงวะน้อง ใจไม่ได้ครับ มือสดเหมือนกันนะครับไม่มาโคครับมือสดเหมือนกันนะครับ อ้ายหมุนไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย มืดอ่ะโอ้โหไม่ ว่าของมันน่าจะหมดทุกคน ของมันจะหมดปะทุกคนแม็กกายามันน่าจะหมดผมว่านะ ใช่ปะไอสัตว์เฮ้ยแป๊บว่าแล้วของหมดนะยาผมก็คือหมดเหมือนกันนะครับโอเค ผมว่าละผมเริ่มจับทางได้ละว่าบังเกอร์มันแข็งเพราะงั้นแล้วถ้าเจอบังเกอร์มันไม่ใช่ macro ใช่ปะเราก็แบบว่าเอ้ยต่อให้ macro หรือไม่ macro ผมว่าต้องหลบบังเกอร์ว่ะนะครับพูดเหมือนเซียน คำพูดบนดีสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับมา ถ้ามันตั้งบังเกอร์ผมต้องหลบนะครับเพราะว่ามัวแต่เสียเวลายิงบังเกอร์เพราะแม็กบางทีเหลือแค่3 เม็ดอะเราก็สามารถตายได้นะเว้ยต้องวิ่งตามมัน ต้องเคลียร์บังเกอร์ด้วยโอ้ มาเดี๋ยวถ้ารอบนี้มึงไม่ตาย มึงโดน mythic นะครับมาตอนนี้ เดี๋ยวบอลจะแจกดีเจให้มันนะครับว่าอุตส่าห์แบบเป็นผู้เล่นคนเดียวที่แบบว่า ยังเล่นอยู่คนเดียวท่ามกลางโลกโควิดนะครับโควิดหลบไปน้องกูจะเล่นฮะโอ้เองไม่ได้วะน้อง อย่าไปยิงบังเกอร์บอกให้ฟังอย่าไปยิงบังเกอร์เปลืองกระสุน บังเกอร์ตามบังเกอร์อย่าไปยิงอย่าไปยิงบังเกอร์ โอ้ว่ะทุกคนอยู่แล้วอยู่นานจริงว่ะ หัวจะหัวไม่โดนหัวเลยวะ ไอ้เหี้ยสเต็ปบุญว่ะ จุ๊บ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  หัวแน่นๆหัวแน่นๆ โอ้ โอ้แม่งมืดมากแต่มันทำยากคือแบบ ผมซ้ำไม่โดนหัวเลยตอนซ้ำอะฉากซ้ำอะครับ หัวแน่นๆแต่ไม่ตายนะครับ โอ้ใส่แม็กโคตรนานนี่ตายกูตาย โอ้โห นะครับ ไอ้เหี้ยเป็นไงตัวละครไม่มีผลเลยชิบหายเอ้ยคือแบบ โอ้โห จะตายอยู่แล้วนะครับจะตายอยู่ใช่คนนี้ปะไอ้นอนน้อยไม่ใช่ไอ้อ้วนปลายคนละคนใช่ปะวะว่าไง ยังห้าวเลยครับพี่ชายได้ผมอยากลอง legend ทุกคนผมขอแก้มือดิเอา legend เล่นกับมันดิเพราะว่าผม เบิร์ดไซล่าขอ legend อีกรอบนึงแล้วผมจะเอา legend ให้มันเลยนะครับถ้าผมยิงมันแตกถ้ามันยิงผมแตกมันก็ได้2เซตนะครับแต่ถ้ามัน แตกมันก็อันนี้ไปเพราะว่าเดี๋ยวเอาไงดีวะ ผมเนี่ยจะเอา mythic ตบมันนะทุกคนผมไม่ลอง mythic เลยมาเซิร์ฟเนี้ยนะครับขอ mythic ลองหน่อยดีวะmythic หน่อย mythic นะครับ เขียน mythic ตบแม่งเลยดีปะแต่จริงคือผมก็จะให้เซตมันอยู่แล้วนะครับเกมมันไปแต่มันก็ได้เซตอยู่ดีเพราะว่าผมยิงมันแตกผมไม่ให้เซตนะครับ แต่เดี๋ยวมาลองเล่นธรรมดาก่อนรอบหนึ่งนะครับ มา mythic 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 เปล่า mythic เปล่า mythic เปล่าน้อง น้องมีหรือเปล่าครับน้อง โอ้แต่ epic มันก็มันนะครับผมแต่อยากลอง mythic บ้างอะผมข้องใจที่ผมเจอกับไอ้แต่ mythic ผมมีไม่ครบอะแต่อะไรวะ legend ผมมีไม่ครบอะทุกคนไม่ใช่ mythic legend ผมมีไม่ครบอะครับ legend มีป่ะ legend มีป่ะ legend ลองดูดิมันมี legend หรือเปล่านะครับ มีป่ะ legend มีป่ะมีป่ะเซตนี้มีเปล่า มันจะพิมพ์บอกว่าไม่มีพี่ใช่ไหม มีให้ผมแลกเปล่า มา ไม่มีกูมีปืนกระบอกเดียวไอ้สัตว์เข้าใจป่ะกูมีปืนกระบอกเดียวไอ้แม่ย้อยมึงดูดิกูมีปืนกระบอกเดียว จะเอาอะไร มีอะไรบ้างอะ กูมีปืนกระบอกเดียวแลกตัวปืนโอ้ยยังไม่มีมีอันเดียว เข้าใจป่ะตัวปืนกูมีอันเดียวนะครับมาเดี๋ยวผมขออีกรอบนึงทุกคนอีกรอบนึงอีกรอบนึงมาเล่นแม่งเลยดีกว่าครับทุกคนผมไม่รอละรอเฮียนะครับใส่แม่งเลยครับมา แต่รอบนี้ถ้าผมยิงปืนแตกนะครับผมก็ทำการเอาของคืนมันนะครับผมไม่เก็บของคืนด้วยเดี๋ยวผมให้เป็นตัวกับปืนแล้วกันนะครับถ้าผมมีมันแตกปุ๊บนะผมจะทิ้งตัวปืนให้มันนะครับเพราะว่ามันไม่มีไงสงสัยให้น้องเขาแล้วกันเพราะว่าอุตส่าห์อยู่ช่วยเราเล่นนะครับได้ลองเล่นอย่างเต็มที่ในคลิปนี้ นะครับบุญนี้ขนาดมันตัวละครไม่ใช่ตัวละครเติมมันนะ ตัวละครเติมกูไม่ตายแต่แรกเลยเหรอวะ เด็กสมัยนี้มันโหดจริงๆนะครับอยู่ยาก นานแท้ ผมจะแกล้งมันว่าแบบ จะเอาเซตลูกซองตบมันนะครับเล่นเซตนี้กับมันนะครับ ไม่ตบอะไรเรามาเซตนี้ มาเซตนี้ฮัลโหล มาเซตนี้มานี่มานี่มาเซตนี้ มามีเปล่ามีเปล่า มีอันเดียวแต่ผมไม่จะสื่อมันรู้ว่าผมมีแค่อันเดียวนะครับ จะสื่อให้มันรู้ว่าผมมีแค่อันเดียวเข้าใจไหมกูมีอันเดียว เนี่ยกูมีแค่นี้ให้กูดูมีแค่นี้ ไม่มีอ่ะมีแค่เนี้ย ไม่มีไม่มีไม่มีมีเปล่ามีปืนเปล่าสรุปคือไม่มีปืนใช่ไหมจริงๆคือไม่หรอกผมทำให้มันลังเลให้มันเหว เคไม่มีก็ไม่มีนะครับผมจะให้มันแบบว่าคิดว่าผมจะตบมันแต่จริงคือผมไม่ตบมันครับอะไรเงี้ยให้มันแบบเชื่อใจว่ากูไม่ตบมึงหรอกอะไรอย่างงี้แต่จริงคือกูตบมึงครับผม เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอามีแต่ mythic ไอสัตว์กูบอกไม่เอาโอ้โหถ้าผมสู้ผมแพ้มันนะครับผมไม่อยากมือแตกไอเด็กเฮี้ยนี่ ไม่เอาเดี๋ยวผมให้ถือว่าเป็นให้ตอบแทนมันในการให้ mythic มาแล้วกันนะครับให้ไม่ใช่ mythic ดีให้เป็นอันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนให้เป็น ไอหัวตัวปืน regen ให้มันนะครับแต่ไม่รู้ผมจะตบมันได้หรือเปล่าทุกคนมาดูกันจากจังหวะนี้ครับผม ตบกูมาดิ มาจ้า <laughs> มึงไม่ได้ออกไอ้ดอกลัก <laughs> ย่อไอ้เย้ย โคตรเกลียดเลยกู เหี้ยเกลียดอะไอ้เกลียดอะไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเหลี่ยมดอกแล้วบอกครอบครัวนะครับโอ้โห แรงจริงคือ mythic เทอมนี้มันรัวกว่าปกติทุกคนสังเกตไหมดูดิ มันรัวกับมันรัวสุดแท้นะครับทุกคนพอแล้วคือบอกเลยว่า mythic มันถึงว่ามันได้ยากครับมันโคตรเกรียนนะทุกคนมาเดี๋ยวผมแจกมันปิดท้ายแล้วกันนะครับก็ <laughs> mythic ตบแม่งนะครับว่าผมคืนของเลยแล้วกันนะผมจะให้เป็นอันนี้มันนะครับให้น้องของน้องมันนะครับก็คือเซตที่ผมยิงแตกกับ ตัวกับปืนที่น้องเขาไม่มีแล้วกันนะครับถ้าแจก mythic มันจะดูใหญ่ไปนะครับผมให้มันแล้วนะโอเคไปแล้วน้องพี่แจกให้นะโอเคก็สำหรับวันนี้คงขอจากพอดีแล้วกันนะครับชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามโอเคน้องถือว่าเองมี regen ครบเซตละแต่คนนี้มันเติมหรือยังไงวะทุกคนหรือมันยิงใครได้วะยิงไอ้อ้วนได้เหรอเพราะไอ้อ้วนมัน stream มาให้แล้ว mythic ไงทุกคน เป็นไปได้นะครับเอา mythic มาจากไหนวะโอเค <laughs> เชื่อแม่งเหอะนะครับสำหรับวันนี้คงขอจากไปเท่านี้ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับช้างดาวซีลิงก์กลุ่มใต้คลิปผมบอกเลยว่าครบ100 คนเมื่อไหร่โควิดก็โควิดเถอะแอดบอกเลยว่าจัดแน่ๆครับผมแจกเงินรางวัล 5,000 บาทนะครับทัวร์นาเมนต์แข่งฟรีไม่เสียตังค่าสมัครครับโอเคไปละเจอกันคลิปหน้าครับผม